เธอ หญิงสาวที่มีสามีแล้ว แต่ดันตกหลุมรักใครบางคนที่เป็นผู้หญิงด้วยกัน และเธอรู้สึกว่านี่แหละคือรักแรกพบ เรื่องราวครั้งนี้ของเธอจะเป็นอย่างไร จะใช่รักแรกพบอย่างที่เธอรู้สึกหรือไม่ ติดตามได้ใน Imagine Me and You
Sorayum channel
หนังเริ่มมาที่ราเชล ซึ่งเป็นนางเอกของเรื่องกำลังจะเข้าพิธีแต่งงานกับแฟนหนุ่ม นามว่าเฮกเตอร์ ลูส เธอคือคนที่รับจัดดอกไม้ของงานนี้ ซึ่งเธอคือสาวที่ปิ๊งปังปิ๊งปังกับนางเอกของเรานั่นเองค่ะ คูเปอร์ เขาคือเพื่อนของเฮกเตอร์ ขึ้นชื่อว่าเป็นพ่อเสือสาวในเรื่องนี้เลย และเขากะจะแอมลูสค่ะ แต่แน่นอนเขาต้องผิดหวังพอลูสออกตัวแรงเลยนะคะว่าเป็น Lesbian ลูสและราเชลได้พบสบตากันครั้งแรกในพิธีแต่งงาน ขณะที่พ่อเจ้าสาวกำลังส่งตัวให้เจ้าบ่าวเพื่อเข้าพิธี ทั้งคู่ได้สบตากันเพียงครู่เดียว ก็รู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นภายในหัวใจ และนี่คือจุดเริ่มต้นของเธอทั้งคู่ หลังจากนั้นพิธีแต่งงานก็ดำเนินการไปอย่างราบรื่นสำหรับพิธีในช่วงเช้า มาถึงช่วงพิธีงานเลี้ยงรอบเย็น ก็มีเหตุการณ์ให้ทั้งคู่ได้ปะกันอีกครั้ง โดยราเชลนางเอกของเราด้านทำแหวนแต่งงานตกลงไปในโหลเครื่องดื่ม และพยายามตักขึ้นมา ลูสเธอเข้ามาแนะนำตัวกับราเชล ว่าเธอคือคนจัดดอกไม้ให้งานนี้เอง ราเชลกล่าวขอบคุณและออกปากชม ว่าจัดออกมาได้สวยมาก ลูสเธอต้องการเครื่องดื่ม แต่ราเชลเธอก็ห้ามไว้ ลูสจึงแปลกใจว่ามีปัญหาอะไรหรือเปล่า ให้ฉันช่วยได้นะ ราเชลเธอจึงบอกลูสว่าได้ทำแหวนตกลงไปในโหลเครื่องดื่ม ลูสเธอก็อาสาช่วย เธอถกแขนเสื้อขึ้นมาค่ะ บอกให้ราเชล เธอดูต้นทางไว้นะ เขาใช้มือล้วงลงไปคลำหาแหวนให้ราเชล และเธอก็ทำสำเร็จ หลังจากนั้นภาพตัดไปในงาน ซึ่งทุกคนก็กำลังเต้นรำกันอย่างสนุกสนาน คูเปอร์ได้กระซิบบอกดีเจให้เปิดเพลงซึ้งๆให้หน่อย มันคือแผนของเขาที่จะเข้าไปเต้นรำกับลูส กะว่าจะเป็นบรรยากาศโรแมนติกโรแมนติกเต้นรำกับสาวสวย ไม่เบาเลยจริงๆนะคะพ่อคูเปอร์ของเรา วันต่อมาลูสเธอก็มาเปิดร้านดอกไม้ตามปกติ ราเชลเธอมาหาลูสที่ร้าน เธอกล่าวขอบคุณสำหรับการจัดดอกไม้ให้งานของเธออีกครั้ง แล้วราเชลก็ได้เอ่ยปากชวนลูสไปทานข้าวที่บ้าน ลูสตอบตกลงโดยไม่ลังเล ก็แน่นอนแล้วนะ สาวที่ปิ๊งชวนไปทานข้าวที่บ้านขนาดนี้ ใครจะพลาดล่ะจริงไหม หนังตัดมาที่ราเชลกับเฮกเตอร์ มางานประมูลเฟอร์นิเจอร์ ทั้งคู่อยากได้โซฟา เธอบอกเฮกเตอร์ว่าได้ไปชวนลูสมาทานข้าวเย็นด้วย และยังบอกต่อว่าเป็นแผนของเธอเอง ที่คิดจะจับคู่ลูสกับคูเปอร์ แหมเหมือนว่าราเชลเธอจะยังไม่รู้ตัวนะคะว่าเธอตกหลุมรักลูสไปแล้ว ในระหว่างที่รอประมูลโซฟา ราเชลเธอก็พูดขึ้นมาว่า เวลาที่เจอใครบางคน แล้วรู้สึกเป็นเพื่อนกันได้ทันที เหมือนจะมีเหตุผลที่ทำให้รู้สึกว่าเราจะไปกันได้ด้วยดี ซึ่งเธอก็ไม่ได้พูดถึงใครละค่ะ เธอก็หมายถึงรูสนั่นเอง ถึงเวลาที่นัดรูธมาทานข้าว รูสก็มาตามนัดค่ะ ทุกคนก็ทานข้าวกันแล้วก็พูดคุยตามปกติ ขากลับคูเปอร์ก็อาสาไปส่งรูสกะจะแอมรูสให้ได้ในคืนนี้แหละ แต่ก็ตามเคยไม่สำเร็จ เช้าต่อมาเฮกเตอร์และราเชลก็ไปช้อปปิ้ง ราเชลเธอเอ่ยถึงเมื่อคืนว่าคูเปอร์กับรูสไปด้วยกันได้ดี และถามความเห็นของเฮกเตอร์ เฮกเตอร์ก็หัวเราะและถามราเชล นี่คุณไม่รู้หรอว่ารูสเป็นเลสเบี้ยน ระหว่างที่ทั้งคู่คุยกัน ก็บังเอิญเจอกับรูสซึ่งมาช้อปปิ้งกับเพื่อนของเธอพอดี ทั้งคู่ก็ยิ้มทักทายพูดคุยกัน ภาพตัดมาที่ลูสเธอก็เปิดร้านตามปกติ มีมือถือโทรเข้ามาให้เธอไปส่งดอกไม้ ก็ไม่ใช่ใครที่ไหน คูเปอร์เขาจองโต๊ะอาหาร และให้ทางร้านโทรให้รูธมาส่งดอกไม้ ครั้งนี้รูธพูดชัดเจนว่าเรื่องของเราเป็นไปไม่ได้หรอก แต่ฉันยินดีที่จะเป็นเพื่อนกับคุณ ราเชลและครอบครัวเธอก็มาดูงานแสดงโรงเรียนของน้องสาวเธอ และก็บังเอิญเจอกับลูส เพราะว่าน้องสาวเธอได้ขอให้ลูสมาช่วยจัดงานแสดงให้ ขณะที่ดูการแสดง ราเชลเธอแอบคิดเกินเลยกับลูสทำให้เธอรู้สึกกระวนกระวาย สับสนตัวเองมาก เธอจึงขอคุยกับลูสเพื่อเคลียร์ความรู้สึกนี้ แต่ลูสก็เหมือนจะรู้ว่าราเชลจะพูดอะไร และเหมือนยังไม่อยากรับรู้ เธอจึงชิ่งกลับก่อนบอกว่ามีธุระที่ต้องไปจัดการ นั่นยิ่งทำให้ราเชลว้าวุ่นใจมาก เธอสงสัยว่ารักแรกพบจะเกิดขึ้นได้จริงๆหรือ และถามเพื่อนๆของเธอ ทุกคนตอบเหมือนกันว่าเป็นไปไม่ได้ ในขณะเดียวกันเฮกเตอร์เองก็รู้สึกว่าชีวิตคู่หลังแต่งงานของพวกเขาแย่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลย กะว่าจะมาปรึกษาพ่อของราเชล แต่พ่อของราเชลบอกกับเฮกเตอร์ว่าเราคุยกันเรื่องกีฬาหรือเรื่องอื่นๆจะเข้ากันได้ดีกว่านะ อย่าพูดเรื่องลูกสาวกับเขา ไม่อย่างนั้นเขาจะคิดว่าไอ้บ้าตัวหนึ่งนอนกับลูกสาวเขาค่ะ เฮกเตอร์ถึงกับเหวอไปเลย ราเชลกับเฮกเตอร์มีนัดดูบอลด้วยกัน แต่เฮกเตอร์มีงานด่วนเข้ามา จึงขอให้ลูสไปเป็นเพื่อนแทนเขา แน่นอนลูสก็ไม่ได้ปฏิเสธ เหตุการณ์นี้ทำให้ทั้งคู่ใกล้ชิดกันมากขึ้น หลังจากดูบอลจบ สองสาวก็ชวนกันว่าจะไปเที่ยวไหนต่อดี ลูสก็บอกเธออยากดิ้น ทั้งคู่ไปเล่นเกมเต้นด้วยกัน บรรยากาศในหนังคือแสดงให้เห็นเลยค่ะว่าทั้งคู่เข้ากันได้ดีมากๆ แม้จะเพิ่งรู้จักกันได้ไม่นานก็ตาม ระหว่างเดินกลับบ้านราเชลก็ถามถึงความหมายของดอกลิลลี่ ซึ่งเป็นดอกไม้ที่เธอชอบ แต่ก็ต้องอึ้งกับคำตอบ พอลูสตอบว่าลิลลี่หมายถึง ฉันขอให้คุณรักฉัน ฉันท้าให้คุณมารักฉัน กรี๊ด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 ถึงหน้าบ้านราเชลพอดี ราเชลเธอดันโน้มตัวที่จะเข้าไปจูบลูส แต่ยังไม่ทันจูบ เธอเหมือนดึงสติกลับมา แล้วรีบบอกลาและกลับเข้าบ้านไป ตอนนี้ราเชลเธอยิ่งว้าวุ่นใจหนักกว่าเดิม จนเธอแทบจะควบคุมความรู้สึกตัวเองไม่ได้ ซึ่งนั้นทำให้เธอโมโหเป็นอย่างมาก เพราะรู้สึกผิดทั้งๆที่เธอมีสามีแล้ว แต่ดันไปแอบมีใจให้คนอื่น เธอเก็บความรู้สึกโมโหไม่ไหวอีกต่อไป เธอไปหาลูสด้วยอารมณ์ทั้งโมโห ทั้งสับสน ทั้งรู้สึกผิดกับสามี ถึงร้านดอกไม้ของลูสเลย เธอพูดใส่ลูสใหญ่เลยค่ะ เธอไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น เธอมีสามีแล้ว เธอไม่ควรรู้สึกอะไรแบบนี้ ราเชลเธอบอกกับรูธว่าอะไรที่เกิดขึ้นตอนนี้ ขอให้หยุดไว้แค่นี้ มันจบแล้ว เธอเดินออกไปจากร้านและเดินกลับเข้ามาพุ่งเข้าจูบลูส เธอคงปิดบังความรู้สึกตัวเองไม่ได้อีกต่อไป ทั้งคู่จูบกันอย่างดูดดื่ม แต่ก็ต้องตกใจเมื่อได้ยินเสียงของแฮกเตอร์เข้ามาที่ร้าน แฮกเตอร์เข้ามาที่ร้านและเล่าให้รูธฟัง ว่าเขารู้สึกว่าราเชลเปลี่ยนไป และเขาไม่รู้ว่าต้องทำอย่างไร ความสัมพันธ์ของเขาถึงจะกลับมาเป็นเหมือนเดิม เขาขอให้รูธจัดดอกไม้ให้เขาหน่อย เพื่อหวังว่าดอกไม้จะทำให้อะไรอะไรดีขึ้น ราเชลได้ยินสิ่งที่แฮกเตอร์พูดทั้งหมด เธอเสียใจและรู้สึกผิดมาก และคิดที่จะหยุดความรู้สึกกับรูสไว้แค่นี้ แต่เธอก็กลับพบว่าเธอไม่ได้รักแฮกเตอร์แล้ว เธอจึงตัดสินใจที่จะบอกแฮกเตอร์ แฮกเตอร์เครียดเรื่องเขากับราเชลและที่ทำงานเขาก็มีปัญหา วันนั้นเขาออกไปดื่มและเมากลับมา แต่ลูสก็ขอคุยกับแฮกเตอร์ เธอสารภาพกับแฮกเตอร์ว่าเธอรักใครบางคนที่ไม่ใช่เขาแล้ว แฮกเตอร์แกล้งหลับทำเป็นว่าไม่ได้ยิน แต่เขาได้ยินทั้งหมดที่ราเชลพูด ถึงแม้ว่าราเชลจะไม่ได้รักแฮกเตอร์แล้ว แต่ด้วยที่แฮกเตอร์เขาก็เป็นคนดีและไม่ได้ทำอะไรผิดเลย เธอจึงพยายามที่จะทำให้ความรู้สึกของเธอกลับมาเป็นเหมือนเดิม แต่แฮกเตอร์เขาตัดสินใจที่จะบอกเลิกราเชล เขาทนไม่ได้ที่จะต้องให้ราเชลอยู่กับเขา ทั้งๆที่เธอไม่ได้รักเขาแล้ว หลังจากเธอเลิกกับเฮกเตอร์แล้วพ่อกับแม่ของเธอซึ่งอยู่ในเหตุการณ์พ่อแม่ของเธอจึงถามว่านี่มันเกิดอะไรขึ้น เธอก็เล่าให้ฟังทั้งหมดค่ะ เรื่องนี้ต้องขอบคุณพ่อของราเชลนะคะ ที่ทำให้เธอกล้าตัดสินใจเลือกในสิ่งที่เธอต้องการจริงๆ เธอรีบไปหารูธที่ร้านดอกไม้ แต่กลับเจอแต่แม่ของรูธ รูธเพิ่งออกจากร้านไปได้ไม่นาน เธอกะว่าจะไปพักใจที่ไหนสักที่ ราเชลเธอก็รีบตามไป แต่รถก็ติดมากค่ะ เธอโทรหารูธแต่รูธกลับปฏิเสธ และบอกว่าราเชล เธอทำไม่ได้หรอก ราเชลเธอหมดหวังแล้วค่ะ แต่ระหว่างที่คุยโทรศัพท์กันนั้น ราเชลเธอก็ได้ยินเสียงคนร้องเพลงค่ะ ซึ่งเป็นชายที่ขี่จักรยานผ่านเธอไป แสดงว่ารูธต้องอยู่ใกล้ๆเธอแน่ๆ เธอจึงตัดสินใจที่จะขึ้นไปบนหลังคารถค่ะ แล้วก็ตะโกนชื่อรูธ เธอนะคะรวบรวมลมปราณทั้งหมด ตะโกนออกไปสุดเสียงด้วยประโยคที่รูธเคยสอนเธอในวันที่ทั้งคู่ไปดูบอลด้วยกัน รูธเธอได้ยินจึงออกมาดูค่ะ ราเชลเมื่อเธอเห็นรูธจึงตะโกนไปว่าเธอทำได้ เธอต้องทำมันได้ ทั้งคู่ยิ้มแล้ววิ่งมากอดกัน แล้วก็จูบกันกลางฝูงชน และหนังก็จบแบบ happy ending ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับหนังเรื่อง Imagine Me and You หากชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้นะคะ และครั้งหน้าจะมาเล่าหนังเรื่องอะไร ก็อยากจะฝากติดตามกันไว้ด้วย กับช่อง Sorayum Channel และใครที่มีหนังอยากจะแนะนำให้ดู ก็คอมเมนต์พูดคุยกันเข้ามาได้เลยสำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้ว ขอบคุณสำหรับการเข้ามารับชมและรับฟัง สวัสดีค่ะ